พระจอมบดินทร์ปิ่นประชามหาราช ภูวนาถพระจักรีศรีสยาม เฉลิมพระชนมพรรษาสง่างาม ทุกเขตคามร่วมฉลองสอดคล้องกัน ทรงเอื้อประโยชน์โสตถิผลชนไทยผอง ทรงปกครองโดยธรรมนำสุขสันต์ ทรงประพฤติสุจริตนิจนิรันดร์ เป็นมิ่งขวัญปวงประชาสถาพร ขอเดชะอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วทิศานุทิศสถิตสมัย พระปรมัตถบารมีศรีพระรัตนตรัย อวยถวายพรชัยให้ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง สังกัดสำนักงานธนารักษ์พื้นที่สระบุรี